สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ สวัสดีมื้อแดดแบบอื้อหือ แดดจ้า แดดฮ้อนค่ะ อันนี้ตาลลงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนี่เหงื่อซกมาเลย มามื้อนี้ตาลซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ สั่งเป็นวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง อืม อารมณ์ออกคล้ายๆต้มเส้นเนาะ ฟ้าวตั้งกล้องฟ้าวมากิน มันสิอืดก่อนก๋วยเตี๋ยวต้องกินร้อนๆมันจั่งแซ่บ อืม ปรุงมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่อั่นพริก พริกผัดจากร้านของแม่ค้ามา แล้วก็ใส่ถั่ว แฮ่งมาเติมน้ำตาลกับน้ำส้มเจ้าของเอา เพราะว่าใส่พริกเพิ่นไปหลายแล้วเกรงใจแม่ค้า เดี๋ยวเพิ่นขาดทุน <laughs> มาลุยเลยจ้ะ อันนี้ถุงอันผักหยิบมา เพิ่นนั่นให้หยิบผักได้เองเลย อื้อหือ ตำสั่งพิเศษเลือดจ้ะ พิเศษเลือดไก่อะ ร้านนี้ตันมักไก่เพิ่นแบบเหนียวเหนียวดี กินนั่นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมันต้องไก่เหนียวเหนียวแต่ว่ามันแซ่บ มีเสียงพัดลมตามเคยจ้ะ ตอนกลางวันตันสิเปิดแต่พัดลม แล้วก็สิเปิดอั่นประตูหลังระบายอากาศ ให้แอร์มันพัด แอร์สิเอาไว้เปิดไอ้ตอนกลางคืนจ้ะ ตอนนอน เปิดหลายหลายสงสารแอร์ อร่อยอร่อย เลิศ แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวบอกร้อนจนปวดหัวนะ อากาศ แดดมันจัดนะ เมืองไทยร้อนมากเลย ปีกไก่อะ ว่ามีแต่ตีนไก่ ตอนไป ช้ามั้งตีนไก่หมด มีแต่ตีนแม่ค้าเด้อ ตีนไก่หมดมีแต่ตีนกูเด้อ อ้าย อันซดน้ำแล้วมันไหลลงคอ น้ำไหลมันก็เลยอั่นสำลักนิดนึง แม่ค้าก็คนอีสานน่ะ ตาลเห็นเพิ่นเว้ากับลูกเพิ่นเป็นอีสาน แต่ว่าตาลก็เว้าไทยกับเลาเนี่ย เดี๋ยวไปเว้าอีสานเดี๋ยวคุยยาว เวลาเจอคนอีสานนำกันนี่ โอ้โห คุยยาว หิวข้าวนะบ่แม่นหยังดอก ฟ้าวขึ้นมากิน มีร้านลาบร้านหนึ่งเป็นคนร้อยเอ็ดคือกัน แต่ไปยืนถ่ายร้านก็คุยนำเลาเนี่ย พอไปซื้อมื้อหลังให้บักหลายหนึ่ง ให้หลายจนเกรงใจอะ กินให้มาก็กินบ่หมด คนบ้านเดียวกันเนาะ เวลาตันขึ้นแท็กซี่แล้วตันพ้อคนร้อยเอ็ดตันก็ให้ ให้ทิปคือกันจ้ะ เป็นแบบสมมุติอั่นมันค่าแท็กซี่มันแปดสิบจั่งซี้ตันก็สิให้ไปร้อยหนึ่งเลยแบบ ให้กำลังใจกัน คนอีสานเนี่ย เว้าถึงพ้อกันอยู่ไส อยู่ที่ทำงานอยู่หยังซี้ เข้ากันได้เร็ว กินข้าวนำกันได้เลย ต่อให้คุยกันเทื่อแรก หายห่วง ข้อเสียกินเหล้าเก่ง เลิกงานนี่ อื้อหือ สู้ตายบ่ได้กินเหล้า มีพี่คนหนึ่งเลาเป็นผู้จัดการโรงงาน เลาบอกว่า เลาก็อยู่แต่นำคนอีสานแหละ จนกินอาหารอีสาน จนกินข้าวเหนียว กินลาบเป็น แล้วก็ฟังแต่เพลง อั่น ลูกทุ่ง แต่เลาเป็นคนภาคกลางไงล่ะ เลาบอกว่าทำไมคนอีสานกินเหล้าเก่งจัง ตาลบอกคนอีสานไม่ได้กินเหล้าเก่งดอก เขาแค่ชุมนุมกันเก่งแบบมีตติ้งเลิกงานมาก็นั่งคุยกัน ในเมื่อคุยกันบ่มีหยังเฮ็ดก็ต้องกินเหล้า คือเลาบอกกินทุกวันเลย กินแล้วตื่นมาทำงานได้งงมากนะ แต่บอกอยู่บ้านก็ไม่ค่อยกินกันหรอกแต่เนาะ อันนี้น่าสิแบบมีตติ้งเนาะหลังเลิกงาน อารมณ์มานั่ง รวมตัวกัน มื้อนั้นตันถ่ายคลิป กินอั่นส้มตำ กินชะอมแบบ เด็ดชะอมแล้วน้ำชะอมกระเด็นใส่กล้อง มัวทั้งคลิปเลย <laughs> พี่อั่น พี่ที่เสี่ยงแซวอยู่ กินบ่เบิ่งกล้องเนาะพะนะ <laughs> บ่เบิ่งอีหลี พอตอนลงคลิปแฮ่งเห็น เอ้า กล้องมัวนี่หว่า แต่ก็เออได้ถ่ายแล้วก็ลงซะ ลิโตนเจ้าของ พี่ที่เสี่ยงแซวอยู่กินบ่เบิ่งกล้องเลยพะนะ กินเบิดอาทิตย์คือจั่งลืมอิหยังนี่ล่ะ ลืมถ่ายรูปหรือลืมหยังบุ เป็นลืมลืมอยู่ ช่างมันเถอะ <laughs> มันสิแล้วแล้ว อืม ไม่ค่อยให้หลายแฮง ให้หลายตลอดร้านเนี่ย แฮ่งพิเศษแฮ่งแบบอื้อหือหลายขึ้น อันที่ตันบอกเอาพิเศษแต่เลือดถ้าบอกพิเศษทุกอย่างนี่กินบ่หมดนี่ก็ยังกินได้บ่หมดบ่หมดเลย ขายเอาสังคม หรือว่า ต้นทุนมันบ่ได้แพงมากมั้งก็เลยให้หลาย ไปเลยเด้อค่ะ ตันหวังว่าคลิปนี้กล้องสิบ่มีปัญหาเนาะ บ่หัวหลุดเฟรมกะกล้องมัว มันสิบ่ซวยสามคลิปซ้อนดอก โอ๊ยขอโทษค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ